เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดี ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ขายกันถูกๆเลยบ้านใหม่สภาพดี หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทสุดคุ้มเลยครับ ลดราคาจากหนึ่งล้านสองแสนนะครับ แต่ขายกันคุ้มๆเลยลดแบบจุกๆ หกแสนเก้าหมื่น บาทครับช่วงโปรโมชั่น ราคาดีมากๆครับ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักด้วยนะครับ การเดินทางสะดวก ตัวบ้าน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สองสาม คันนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกผักทำสวนอีก ที่กว้างนะครับ โฉนดที่ดิน สอง งานกับอีก สี่ ตารางวานะครับ มีพื้นที่ว่างๆไว้ต่อเติมจอดรถ จัดสวนหย่อมทำพื้นที่นั่งเล่นเลยยังมีพื้นที่ไว้ทำสวนอีกเยอะเลยครับ สอง งานกับอีก สี่ ตารางวา ตัวที่ดินนะครับ มีที่นอกโฉนดทำประโยชน์เพิ่มได้อีกหนึ่งงานเศษเลยนะครับ มีที่นอกโฉนดอีกหนึ่งงานเศษนะครับ แปลงนี้ บรรยากาศก็ดีด้วย ต้นไม้เยอะร่มรื่นน่าอยู่ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยทำเลดี ราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองครับ อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ทำเลดี ใกล้แหล่งความเจริญครับ แต่ราคาถูกมาก ใกล้โรงเรียนบ้านม่วงหักนะครับ ดูกันเรื่อยๆกันนะครับ ตัวบ้านและก็พื้นที่รอบๆ มีพื้นที่ว่างเปล่าเหลือไว้จัดสวนได้ ดินดีอุดมสมบูรณ์ครับ ดินร่วนซุยไม่เป็นหินไม่ดานนะครับ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงกันนะครับ มองเห็นกันไม่กันดารไม่เปี่ยวนะครับ ไม่น่ากลัวอยู่ในเมืองครับ ในตัวเมือง ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก หกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาสุดคุ้ม ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้าน หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ เจ้าของปรับพื้นที่เคลียร์ลิงให้เรียบร้อยครับ ไถปรับที่ให้ด้วย สมบูรณ์ พื้นที่กว้างครับ ราคาสุดคุ้ม สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ